สวัสดีจ้าพี่น้องอีหลาพาไปพามาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อีหลาพามาไม้หนองมาอันนี้ ใส่ปลาคอใหญ่อยู่หนองพี่น้องคาหมานปลาคอใหญ่ อีหลาไปใส่หม่องใดอีหลากะสิเอาแต่ปลาคอใหญ่ล่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิได้บ่ มื้อนี้สีโล่งๆบ่ลมปานใดพี่น้อง คือสิหมานอยู่ดอกพี่น้อง มา มื้อนี้อีหลาเอาเบ็ดมาซ้ำเก่าหาสิบหลังคือเก่าเหยื่อก็คือเก่าเหยื่อไส้เดือนใหญ่คือเก่า ไส้เดือน บ่แข็งปานใดดอกพี่น้อง พอดีพองาม พอดีพอดีปลากิน อีหล่าใส่ให้เบิ่งจัก สองสามหลังนี่ละคือเก่านี่ละพี่น้อง ใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านี่ละ หาอยู่หากินคือเก่านี่ละพี่น้อง อีหล่าใส่น้ำใดก็ได้พออยู่พอกินอยู่ อีหล่าใส่เบิ่งสองสามหลังนี่ล่ะพี่น้องใส่ได้มาสองสามหลังแล้ว หมาอีหล่ากับแถวแถวนี่ละ แถวแถวเก่านี่ละ ไปอีหล่าขออนุญาตไปใส่เบ็ดกันเด้อพี่น้อง ว่าสิมาบ่คำกับคำคือเก่าพี่น้องฝุ่นอีตะเวนสิตกดินเหรอ ไปอีหล่าขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน อีหล่าใส่แล้วแล้วพี่น้อง ไปรุ่นย่ำกลับ อีหล่าบัดนี้ว่าอีหล่าสิหมานบ่พี่น้องปะ เอ้าถือบ่พี่น้องดึกดึกดึกเหรอ ยังปลายังพี่น้องปลาดุกบ่
ลุก ลุก
โอ้เอาแล้วพี่น้องดึกดักดึกดักแล้วพี่น้อง กินเร็วปานนี้ย่านอยู่ย่านหลูดอยู่ ตัวใหญ่อยู่
อู้อู้
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง อู้ตัวใหญ่อยู่ ดีๆพ่อดีๆน่านหลุดแล้ว
อู้ปุ๊ดอีหลี ลุกแล้วคอ
ขิง
เข็งหมด
อืม
หลุดแค่นอก
แต้มแรกพี่น้อง
เริ่มแรกมาหลุด
แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว
เข็งใหญ่
แต้มแรกหลุดหลุดแต้มแรกปลาดุกก็หลุดไปแล้วพี่น้อง
อันนี้ปลาเข็ง
แต้มนี้ปลาเข็ง
ปลาเข็งเขาอยู่อ่ะ
มาแล้วพี่น้องเห็นดิ้นดึกๆอยู่ น่ะ
โอ้
น่ะน่ะน่ะ
โอ้
น่ะน่ะน่ะ แต้มสองแต้มสองปลาเข็ง
ลึกเลย เออ
แต้มสามมาอีกแล้วพี่
พี่น้องโอ้ใช่นี่
ถ้าใส่ซ้ำนี่อยู่อิงติ่ง
แง่
อ่าหลุดซ้ำอยู่บ่อยู่ซ้ำแต้มสามมาแล้วพี่น้อง
กำลังอมบ่
นั่นน่ะ ถ้าบ่ตายก็บ่อยู่
อู้ ยังเกาะที่ท้องมัน
ยังตาเต่าแต้มมาอีกแล้วพี่น้องหันนั่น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 
ไงก็มูตัวเอง
อืมง่ายกว่า เอาเอาดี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 อ้าปากทีเดียวหลุดโลดได้นั่น เม็ดรุ่นนี้ ใส่ปุ๊บติดปั๊บเลย ห่านใหญ่กว่าหมูพี่น้อง ยามกลับอีหลาได้สี่แต้มพี่น้อง แต้มแต้มทอดแต้มกำหัวไปเห็นหางพี่น้อง สองทุ่มเฮามาลุ้นกันอีกว่าอีหลาสิหมานบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนสองทุ่มค่อยมายามอีกเทื่อนึง สวัสดีจ้าพี่น้องอีหลาพามายามรอบสองทุ่มแล้วพี่น้องมาลุ้นมายามกับอีหลาว่าอีหลาสิหมานบ่ปะพี่น้องปะไปยามกับอีหลา เอาพี่น้องแรกมาแล้วแต้มแรกแต้มแรก แปลว่าหลังนั้นเพิ่นบ่ได้เอาไปสั่น
ตอนแรก
นี่คือถอนคันเบ็ดเลยพี่น้อง
อะไรบ่
อะไรหรือเปล่า
เนี่ยก็
อะไรหยังยังบ่ เห็นโตบ่พี่น้อง
น้ำ
โอ้น้ำ
อืมน้ำ
น้ำเล็บแมวอีกต่างหาก อะไรอีหลีพี่น้อง โอ้
เบ็ดหัก
เป็ดหักเลยพี่น้อง
ทั้งถอนทั้งหัก เกือบบ่อยู่
ปลาไหลเก็บบ่อยู่พี่น้องโอ้ตัวไงนึง โอ้
มาแด้หมาบ่
ใส่เบ็ดนี่ถือปลาไหลมันจะตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อีหลาได้สามแต้มพี่น้อง ปลาคอน้อยตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง ไปรุ่นย่ามกลับกับอีหลาสิได้แต้มเพิ่มบ่พี่น้องไป อีหลาจับเอาพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ถือ บ่ใครหมานปานใดพี่น้องอีหลาได้ ปลาสองสามตัวนี่แหละ ซับเอาตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่งพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อดอกพอได้อยู่ได้กิน ทำนี่แหละพี่น้องมือหมานมือบ่หมานพี่น้องหมานชุมือกับบ่แม่นดอก มือบ่หมานมื้อนี้บ่หมานมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกับพ่อบ้านอีกเทื่อนึงว่าสิหมานบ่ สำหรับ คืนนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ครับสองทุ่มครับ งานอยู่ครับ อะไร
เป็นก็ห้อง
ตอนเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมากู้เบ็ดครับ เริ่มกันครับวัดสมานบ่ครับ ไปครับรุ่นหลังแรกครับ มีอาการครับพี่น้อง เอาแล้วไปยัง คอคอคอ นี่ มาแล้วครับ แต้มแรก แต้มแรกเช้านี้ครับมันมันครับเก็บครับ แต้มสามมาแล้วพี่น้อง แต้มสามตายเขารอ ครับแต้มสาม <coughs> ไปครับ แต้มสามครับ แต้มสองไม่ได้ถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ว่าจะบ่ถึก ไปครับต่อครับ น้องแต้มสี่มาแล้ว คอคอ แต้มสี่ครับ ให้เดียวกันครับ หมานหมานครับพี่น้อง เก็บครับพี่น้อง อากาศยามเช้าครับ นี่ก็สิบแล้วครับพี่น้อง สองหลังครับ รุ่นน้ำกันครับ หมานบ่ ครับกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ทำการกู้เบ็ดเรียบร้อยครับ สรุปแต้มครับ สุดยอดครับ ครับเช้านี้ก็ พัดปนอยู่ครับ สี่แต้มครับ สี่แต้มงามๆครับใส่ปนครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมและท่านผู้ชม นะครับ ที่เข้ามารับชมนำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีหลาพาหาคือเก่าครับ แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่ ฝากแจ้งต่างๆครับมัน คราวนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ มาเช้านี้ครับ คนนะครับ สีแต้มครับ